สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นายปอจะมาแนะนำวิธีการทำกับดักแมลงวันทอง ก่อนหน้านี้ผมได้จัดทำคลิปนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ได้รับคำแนะนำจากผู้ชมที่ติดตามชมช่องนายปอพอเพียง ให้คอมเมนต์ว่าคลิปที่ผ่านมา เนื้อหาของคลิปมากจนเกินไปไม่กระชับ ในวันนี้ผมจึงจะมารีวิวการทำกับดักแมลงวันทองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ กระชับและ สั้นลง เรามาดูวัสดุอุปกรณ์เลยนะครับสิ่งแรกเลย จะต้องจัดเตรียมขวด ขวดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเป็นขวดน้ำพลาสติก ขวดใสนะครับ แล้วก็คัตเตอร์หรือมีดที่มีความคมมากๆนะครับ แล้วก็ เหยื่อสำหรับ ล่อแมลงวันทองเข้ามาติดกับดักนะครับก็คือกะเพรา ใช้กะเพราขาวหรือกะเพราแดงก็ได้นะครับแต่กะเพราแดงเนี่ย จะดีกว่ากะเพราขาวตรงที่กะเพราแดงจะหอมมากกว่านะครับ มาลงมือทำกับดักแมลงวันทองเลยนะครับ ขวดน้ำที่เราเตรียมขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยเราจะทำประตูสำหรับให้แมลงวันทองเข้าเนี่ยอยู่บริเวณ ความสูงจากก้นขวดเนี่ยประมาณ หนึ่งในสามของความสูงของขวดทั้งหมดนะครับ เบื้องต้น เราจะต้อง ทำประตูเป็นประตูสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมปลายแหลมนะครับหรือสามเหลี่ยมมุมฉาก ความสูงของประตูสามเหลี่ยมเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรส่วนฐานนะครับก็กว้างพอประมาณ ใช้คัตเตอร์ กรีดลงมานะครับเป็นสามเหลี่ยมเลย สามเหลี่ยมปลายแหลมนะครับ ความยาวของสามเหลี่ยมก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ส่วนฐานก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ พอได้สามเหลี่ยมเราก็พับประตู พับประตูออกมานะครับ พับประตูออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ได้หนึ่งประตูแล้วประตูที่สองก็ดูความห่างนะครับพอประมาณ ก็คือ ขวด น้ำพลาสติกเนี่ย ทำทางเข้าประมาณสามช่องนะครับก็พอแล้ว ช่องที่สองนะครับต่อเลยครับ พับลงมานะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับครบสามช่องแค่นี้ เราก็ได้กับดักแมลงวันทองแล้วต่อไปเป็นวิธีการใช้กับดักแมลงวันทองนะครับหลังจากที่เราได้กับดักแมลงวันทอง เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เติมน้ำนะครับเข้าไปในขวด ของกับดักแมลงวันทอง เติมน้ำเข้าไป ให้น้ำนะครับอยู่ต่ำกว่า ประตูทางเข้าของแมลงวันทองนะครับ พอเติมน้ำเรียบร้อยแล้วต่อไปใช้เหยื่อ เหยื่อ จากกะเพราที่เราเตรียมไว้ กะเพรานี่เราเก็บมาทั้งก้านเลยนะครับเก็บมาทั้งก้านเลย แล้วก็เอาใบล่างๆเขาออก เก็บไว้ก่อนนะครับใบล่างๆด้านบนก็ ใช้วิธีนะครับใช้มือเราขยี้เข้าไปเลย พอเราขยี้กลิ่นของกะเพรามันก็จะออกมานะครับกลิ่นจะออกมานำ กะเพรานะครับทั้งก้านใส่ลงไปในขวดเลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปสัก สองสามก้านก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ เราจะเห็นว่าเหยื่อกะเพราที่เรา ใช้ดักแมลงวันทองเนี่ยจะอยู่เหนือน้ำนะครับ พอได้กับดัก ในลักษณะนี้แล้วก็นำไปตั้ง ในร่มนะครับในบริเวณใต้ร่มไม้ที่เราคิดว่าจะมีแมลงวันทองอยู่ตามมาดูกันเลยนะครับ การดักแมลงวันทองนะครับจะต้องดักในช่วงช่วงเช้าหรือช่วงเย็น ช่วงช่วงเช้าและช่วงเย็นเนี่ยแมลงวันทองเขาจะออกมาหาอาหารนะครับ นี่มีมีเข้าไปแล้วนี่ผมดักไว้ในช่วงเช้า สองขวดนี้ดักช่วงเช้า แมลงวันทองจะเยอะหน่อย เหตุที่เรานะครับ เติมน้ำลงไปในขวดเนี่ย เพื่อที่จะให้น้ำนะที่เราเติมลงไปในขวดเนี่ย มาถ่วงดุลน้ำหนัก ทำให้ขวดไม่ล่มง่ายนะครับ น้ำหนักจะถ่วงลงไปที่ก้นขวด แล้วประเด็นที่สองนะครับเราจะเห็นว่าพอแมลงวันทองเข้าไปเนี่ย จะมีแมลงวันทองบางตัวเนี่ย หล่นลงไปอยู่ในน้ำนะครับด้านล่าง แล้วก็ตายนะครับด้านล่าง หลังจากที่เราตั้งทิ้งไว้เนี่ยประมาณสัก หนึ่งชั่วโมง เราก็ นำขวดเนี้ย ไป ไปแช่น้ำนะครับเพื่อทำลายแมลงวันทองเดี๋ยวเรามาดูนะครับขวดนี้ผมตั้งไว้เมื่อเช้านี้ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงได้แล้ว เดี๋ยวเราเอามากำจัดเลยนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ เอามาแช่ในน้ำเพื่อให้แมลงวันทองตาย นำขวดนะครับที่มีแมลงวันทองอยู่จำนวนมากเนี่ย จุ่มลงไปในน้ำเลยนะครับ จุ่มลงไปในน้ำเลย ค่อยๆเปิดฝาขวดนะครับเพื่อให้อากาศออก เปิดฝาให้อากาศออกนะครับเพื่อให้แรงดันน้ำเนี่ย ดันน้ำให้เต็มขวดแล้วก็แช่ลงไปเลยครับ ทิ้งไว้ ประมาณสัก ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแมลงวันทองนะครับที่เรา เราดักได้เนี่ยก็จะตาย เราก็เอาขวดนี้ขึ้นมาเทแมลงวันทองนะครับที่ตายแล้วแล้วก็รวมถึงเศษกะเพราเนี่ย เทออกมาแล้วก็นำขวดนี้ ไปทำเป็นกับดักใหม่นะครับใช้ซ้ำ ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะนำเสนอคลิป วิธีการทำกับดักแมลงวันทองเพื่อลดการใช้สารเคมี เป็นวิธีหนึ่งที่ จะช่วยให้เราทำการเกษตรอย่างปลอดภัย วันนี้ก็ฝากผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามช่องนายปอพอเพียงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ขวดนี้ก็ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับนี่ครับ ขวดที่ทำใหม่ เริ่มมาแล้วครับอยู่ข้างในก็มีเริ่มเข้าไปแล้ว ตัวนี้อยู่ด้านนอกนะครับมีบางตัวก็จมน้ำไปแล้ว นี่กำลังบินเข้ามาอีกเยอะเลย